สวัสดีครับหมอยอช์นะครับจากเพจ The Celebvet รักษาสัตว์ออนไลน์นะครับเป็นสัตวแพทย์นะครับก็จะมาเล่าถึงฝีดาษลิงนะครับฝีดาษลิงนี่คือมันมีมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่านอกจากว่าจะติดจากลิงสู่คนแล้วเนี่ย ก็สามารถติดผ่านโรเดนได้ก็คือพวกสัตว์ฟันแทะนะครับพวกหนูพวกกระรอกนะครับก็นอกจากจะติดต่อสัตว์สู่สัตว์เนี่ยจะติดต่อสัตว์สู่คนได้ด้วยแล้วตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะติดต่อคนสู่คนได้ด้วยนะครับถ้าถามว่าทำไมฝีดาษเนี่ยถึงติดผ่านกันง่ายขนาดนี้นะครับจะบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องโควิดที่เป็นไวรัสเหมือนกันนะครับก็ติดได้นะครับแต่ว่าจะบอกว่าฝีดาษเนี่ยติดได้ค่อนข้างเร็วกว่า มากเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะติดต่อกันผ่านทางหายใจแล้วนะครับแผลผิวหนังนะครับก็ติดต่อกันได้ผ่านเยื่อผิวหนังเยื่อบุต่างๆนะครับผ่านเลือดผ่าน สารคัดหลั่งต่างๆนะครับก็สามารถติดกันได้นะครับแล้วติดกันได้เร็วมากๆนะครับจาก การคาดการณ์ของหมอนะครับหมอคิดว่าเชื้อนี้น่าจะ ติดได้เร็วทั่วโลกเลยนะครับ ถามว่าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ จะบอกว่าในอดีตนะครับฝีดาษในคนเนี่ยเขาเรียกว่า smallpox ใช่ไหมครับมันเกิดมาร้อยกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ คือกระจายเป็นกันทั่วโลกนะครับเพราะว่ามันติดต่อกันได้ผ่านทางการหายใจนั่นเองนะครับ จะบอกว่าแล้วเราสามารถควบคุมฝีดาษในคนได้ยังไงนะครับเพราะว่า สมัยก่อนนะครับจะมีพบว่ามีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ติดนะครับเพราะว่าได้ทำงานใกล้ชิดกับวัวนะครับซึ่งซึ่งเป็นฝีดาษวัวนะครับ หมายความว่าคนที่ทำงานใกล้ชิดกับฝีดาษวัวเนี่ยที่เป็นนะครับก็สามารถมีภูมิคุ้มกันได้ครับเขาก็เลยนำเอาฝีดาษของวัวเนี่ยครับมาทำวัคซีนแล้วก็ฉีดเข้าสู่คนนะครับซึ่งพอคนเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับก็สามารถต่อสู้กับฝีดาษในคนได้ด้วยนะครับมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของวัคซีนที่แพร่หลายทั่วโลกนะครับ แต่ว่า ไอเชื้อตัวนี้ครับฝีดาษลิงเนี่ย ก็สามารถป้องกันได้นะครับ แต่ความโชคร้ายก็คือหลังจากปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับทั่วโลกเนี่ยไม่ได้มีการทำวัคซีนในการปลูกฝีแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับหลังจากปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยก็ไม่มีการปลูกฝีที่เป็นฝีดาษแล้วนะครับองค์กรอนามัยโลกบอกว่าปีหลังจากปี สองห้าสองสาม เนี่ยก็คือฝีดาษหมดจากโลกแล้วนะครับแล้วทำไมตอนเด็กๆเราได้ยินว่าเด็กทารกรุ่นเราเนี่ยครับมีการปลูกฝี จริงๆปลูกฝีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฝีดาษนะครับก็มันก็คือวัคซีน บี ซี จี นะครับที่ทำกันที่หัวไหล่นะครับก็คือป้องกันโรควัณโรคนั่นเองนะครับ ก็คือประชากรที่เป็นผู้สูงอายุในรุ่นพ่อแม่เราเนี่ยที่เกิดก่อนปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยทุกคนได้รับวัคซีนตัวนี้นะครับหมอเชื่อว่านะครับถ้ามีฝีดาษลิงนะครับแพร่มาในประเทศไทยนะครับบุคคลที่ได้รับวัคซีนก่อนหน้านี้ครับน่าจะป้องกันได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ป้องกันการติดโรคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแล้วมีโอกาสหายเร็วกว่านะครับ ก็จะบอกว่าค่าครึ่งชีวิตของคนที่ฉีดวัคซีนก่อนปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับมีอายุ เก้าสิบสอง ปีนะครับหมายความว่า ถ้าได้รับวัคซีนตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ก็คือถ้าอายุไม่เกิน เก้าสิบสอง ปีเนี่ยน่าจะสามารถที่จะ ป้องกันการติดเชื้อ ฝีดาษลิงนะครับ หมายความว่าเราสามารถติดได้นะครับ แต่ว่า สามารถทำให้เกิดโรคได้น้อยลงมากนะครับ แต่ว่าคนที่รุ่นใหม่ที่เกิดหลังปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ที่ไม่ได้เคยได้รับวัคซีนฝีดาษจะทำยังไงนะครับ ถ้ามีโอกาสที่ฝีดาษลิงแพร่เข้ามานะครับ สู่ประเทศไทยนะครับ จะบอกว่าเอ่ออาการที่เป็นนะครับ ก็สามารถหายเองได้นะครับ ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ แต่ว่าระยะฟักตัวเนี่ยนานถึง สอง สัปดาห์เลยนะครับ ก็จะมีอาการมีไข้ตัวร้อนนะครับ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโต แล้วก็จะเกิดฝีดาษมันมันจะเป็นฝีตามผิวหนังทั่วทั่วตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปาะแตกนะครับ แต่ว่าความโชคดีก็คือ หลังจากที่มีการระบาดของฝีดาษในคน smallpox นะครับ แต่ว่าไม่ได้ระบาดทั่วโลกใช่ไหมครับ แต่ว่ามีการเก็บ ฝีดาษตัวนี้เก็บไว้ในห้องแลบแล้วมีการผลิตยานะครับ ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับ มียาที่สามารถรักษาได้นะครับ แต่ว่า นอกจากนี้นอกจากนี้เนี่ยคนที่เป็นมากๆนะครับ ก็จะมีวัคซีนที่ป้องกันฝีดาษด้วยนะครับ ซึ่งจะนำออกสู่ตลาดในอนาคตนะครับ ก็เป็นที่น่ามั่นใจว่ามีโอกาสหายนะครับ เพราะว่า ฝีดาษลิงตัวนี้ไม่ได้เกิดโรคที่รุนแรงมากนะครับ คนที่เป็นนะครับก็มีโอกาสหายได้เองด้วยนะครับ ถ้าร่างกายแข็งแรงและตอนนี้ก็มียานะครับ ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลกันนะครับ ทางองค์กรอนามัยโลกนะครับ หรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเฝ้าระวังถึงสัตวแพทย์นะครับ ที่คลุกคลีกับการทำงานนะครับ เกี่ยวกับสัตว์ฟันแทะนะครับ พวกหนูกระรอกกระต่ายนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะ ติด สู่คนได้นะครับ นอกจากติดสัตว์สู่สัตว์แล้วนะครับ แล้วก็ให้เฝ้าระวังถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดนะครับ ที่มีโอกาสที่จะติดต่อจากฝีดาษลิงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ใครมีข้อข้องใจอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ